รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปีเนี้ยกล้วยไม้เราขายได้ดีเนาะ
ใช่ สงสัยเราต้องเอามาเพิ่มอีกแล้วเนี่ย
อืมเขาว่าน่าจะเอามาเพิ่มเพิ่มใหม่ก็ดีนะ จะได้ดูแบบเยอะขึ้น
อืม ใช่ลูกค้าจะได้มีโอกาสได้เลือกมากมาย เราต้องเอามาเพิ่มเนาะ
ใช่แล้วต้องเอามาเพิ่มแล้วแหละ ปีนี้กล้วยไม้เราขายดีเนาะ
ใช่ สงสัยเราต้องเอามาเพิ่มแล้วแหละ เพราะว่าเห็นยุบเยอะแล้วอ่ะเราจะเอาพันธุ์อะไรมาเพิ่มดีนะ อ๋อ พันธุ์นั้นไง พันธุ์บอมที่ขายดี
ก็ดีนะเขาว่า
เราต้อง
เพราะว่า
เราต้องเอามาเพิ่มเนาะ
ลูกค้าก็จะได้เยอะขึ้น
ใช่ เอามาเพิ่ม
เราต้องเอามาเพิ่มแล้วแหละ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนกล้วยไม้รักไทยยินดีต้อนรับค่ะ สนใจอันไหนเชิญดูได้ก่อนเลยนะคะ
มี ชนิดไหนบ้างคะที่แนะนำมาค่ะขอสวยๆนะคะ
อ๋อชนิดของเรา ค่ะชนิดของเราที่ขายดีนะตอนนี้นะคะก็คือ ดอกกล้วยไม้พันธุ์บอมนะคะก็จะขายดีมากเลย
มันเป็นยังไง ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้คือกล้วยไม้พันธุ์บอมค่ะเป็นชนิดที่ขายดีที่สุดในร้านนี้เลยค่ะ
ถ้าเราจะเอาไปขายที่ต่างประเทศจะสนใจไหมคะ
ก็สนใจ
อันนี้เป็นห้างหุ้นส่วนหรือเปล่าคะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้เป็นนะคะแบบขาย
สนใจทำธุรกิจด้วยกันไหมคะ
ธรรมดา
ทำได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิคะ
ถ้าน้องสนใจทำธุรกิจกับพี่ก็เนี่ยค่ะนำบัตรติดต่อพี่ได้ค่ะ
เฮ้ย ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย
ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่ที่ลูกค้าคนเมื่อกี้บอกว่าถ้าจดเป็นห้างหุ้นส่วนอะ แล้วเราจะส่งออกนอกได้อะก็น่าคิดนะ
เขาก็ว่าน่าสนใจดีนะแต่ว่า
ห้างหุ้นส่วน
ห้างหุ้นส่วนคืออะไร
อืมใช่ นั่นน่ะสิ
เหรอคะ
ใจนะ
เอ๊ะมันใช่หรือเปล่าเนี่ยเรามาถูกกันหรือเปล่าวะเนี่ย
แกก็ลองโทรถามเพื่อนสิ
แต่ฉันว่าใช่
เออ
ไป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 
ไป
นี่แหละถูกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยแก
เฮ้ยแกสวัสดีมาได้ไงอ่ะ
นี่แกเป็นยังไงบ้าง ทำไมถึงขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขนาดนี้ดอกไม้ก็สวยนี่ส่งออกนอกเลยไหม
เฮ้ยมันก็น่าสนใจนะส่งออกนอกคิดกันอยู่ใช่ไหมเราอ่ะ
ใช่
โอ้ยไปหาที่นั่งดีกว่าเหอะ
ใช่ใช่ใช่
เออปะปะ เรื่องที่ฉันอ่ะจะจดห้างหุ้นส่วนอ่ะฉันพวกเราอ่ะก็สนใจอยู่นะเพราะว่ามีลูกค้าจากต่างประเทศอ่ะมาติดต่อขอซื้อดอกไม้อ่ะเราส่งออกนอกประเทศอ่ะ แต่พวกเราอะยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
แกก็ต้องจดทะเบียนจัดตั้งหุ้นส่วนจำกัดที่ถูกต้องตามกฎหมายไง
อืม
แล้ว ห้างหุ้นส่วนมันคืออะไรอะ
ห้างหุ้นส่วนอะเหรอมันก็คือองค์กรธุรกิจที่มีตั้งแต่สองคนขึ้นไป รับผิดชอบในเรื่องการดำเนินงานที่ตกลงร่วมค้ากัน
อืม
โดยที่มุ่งหวังโดยการแบ่งกำไรให้การค้านั้นไง
อืม แล้วข้อดีของห้างหุ้นส่วนอ่ะมันมีอะไรบ้างหรอ
ข้อดีฉันยังไม่บอกหรอก แกต้องฟังอันนี้ก่อนว่าผู้รับผิดชอบในห้างหุ้นส่วนอ่ะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ
อืม
ห้างหุ้นส่วนชนิดจำกัดความรับผิดชอบ รับผิดชอบหนี้สินไม่เกินจำนวนเงินที่นำมาลงทุนและห้างหุ้นส่วนชนิดไม่จำกัดความรับผิดชอบและรับผิดชอบหนี้สินอย่างไม่จำกัดจำนวน
อืม
ส่วนข้อดีอะนะมันมีเยอะมากแต่ว่าฉันจะยกตัวอย่างแค่5ข้อก็คือข้อที่1นะระดมทุนจากแหล่งอื่นได้ง่ายมั่นคงแล้วก็น่าเชื่อถือกว่ากิจการคนเดียวข้อ2เนี่ยระดมแหล่งความรู้ได้หลายที่
อืม
แล้วก็ข้อ3นะการจัดตั้งไม่ยุ่งยากโดยการเซ็นสัญญาเนี่ยไม่ต้องระบุเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ ข้อที่4ห้างหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดชอบจะมีอิสระในการบริหารมากขึ้น ข้อสุดท้ายนะก็คือมีการจัดทำบัญชีก่อนเสียภาษี เงินได้แบบนิติบุคคลธรรมดาด้วย
อุ้ยจริงดิอุ้ยแต่ว่าเราจะไปจดห้างหุ้นส่วนที่ไหนอ่ะ
นี่เลยเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอาให้ดูเนี่ยแกไปเลยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ย
ใช่ใช่ที่นี่แหละ
อื ม
อ๋อ
มันอยู่ที่ไหนอะ
อืม ก็ที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกไง
อ๋ออุ้ยสนใจ
เนี่ยดูสิ
ที่นี่แหละสำนักงานไปติดต่อสอบถามกัน
โอเค
ไป
ครั
สวัสดีค่ะ
บไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรครับ
อ๋อจะมาติดต่อขอจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนนะคะ
อ๋อเชิญนั่งตรงนี้ก่อนได้เลยค่ะ
ขั้นตอนการจดทะเบียนการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะคะมีอะไรบ้างคะ
การจัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ทำความตกลงระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนในเรื่องสำคัญสำคัญ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นรูปแบบการประกอบกิจการการค้าที่มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นเพื่อปกป้องปัญหาความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างประกอบการค้า ผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนจึงควรทำความตกลงกันในเรื่องสำคัญสำคัญดังต่อไปนี้ให้ชัดเจน 1. จำนวนเงินลงทุนหรือสิ่งที่ผู้เป็นหุ้นส่วนแต่ละคนจะนำมาลงทุน โดยผู้เป็นหุ้นส่วนสามารถลงทุนด้วยเงิน ทรัพย์สินหรือแรงงานก็ได้ 2. กำหนดขอบเขตหรือกรอบของกิจการค้าที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดประกอบกิจการ หรือที่เรียกว่าวัตถุที่ประสงค์ 3. แต่งตั้งหุ้นส่วนผู้จัดการ หุ้นส่วนผู้จัดการคือผู้ที่มีอำนาจการกระทำแทนห้างหุ้นส่วนจำกัด ซึ่งต้องแต่งตั้งจากหุ้นส่วนจำพวกไม่จำกัดความรับผิดเท่านั้น 4. การแบ่งส่วนผลกำไรและขาดทุน 5. เรื่องอื่นๆ เช่นหลักเกณฑ์และวิธีการเปลี่ยนแปลงข้อสัญญาจัดตั้งห้างเดิม
ค่ะส่วนขั้นตอนที่2นะคะ คือการตรวจสอบและการจองชื่อของห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะ ซึ่งจะต้องเตรียมชื่อห้างหุ้นส่วนมาอย่างน้อย 2-3 ชื่อ การที่เราให้เตรียมชื่อมาอย่างน้อย 2-3 ชื่อนะคะ ก็เพราะว่าไม่ให้เกิดความสับสนเกี่ยวกับชื่อที่คล้ายหรือซ้ำกับชื่อที่ได้จองหรือจดทะเบียนไว้แล้วค่ะ เมื่อสามารถจองชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดได้แล้ว ก็นำใบแจ้งผลการจองชื่อ ไปประกอบการจดทะเบียนในขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 3 นะคะ เมื่อได้จองชื่อแล้วให้ผู้ขอจดทะเบียนจัดทำตราสัญลักษณ์ จัดเตรียมคำขอจดทะเบียนและเอกสารประกอบ โดยการกรอกรายละเอียดในแบบพิมพ์คำขอจดทะเบียนให้ถูกต้องครบถ้วนตรงตามแบบค่ะ
ส่วนขั้นตอนที่ 4 นะคะ การยื่นขอจดทะเบียน การยื่นขอจดทะเบียนเนี่ยทำได้ 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 ยื่นคำขอจดทะเบียนพร้อมเอกสารต่อนายทะเบียนเลยค่ะ กรณีนี้หุ้นส่วนผู้จัดการจะไปยื่นขอจดทะเบียนด้วยตนเองก็ได้ค่ะ หรือว่าจะมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปดำเนินการแทนก็ได้ค่ะ ส่วนวิธีที่ 2 นะคะ คือไปยื่นขอจดทะเบียนทางอินเทอร์เน็ต ที่เว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เพื่อให้นายทะเบียนตรวจพิจารณาคำขอจดทะเบียนก่อน และเมื่อผ่านการตรวจและตอบรับว่าคำขอจดทะเบียนถูกต้องแล้ว ให้ผู้ขอจดทะเบียน สั่งพิมพ์เอกสารคำขอจดทะเบียนดังกล่าว ให้ผู้เป็นหุ้นส่วนลงลายมือชื่อ และประทับตราสำคัญของห้างหุ้นส่วนค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปยื่นขอจดทะเบียนที่สำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัท หรือว่าจะส่งไปทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้จะมีความรวดเร็วกว่ากรณีการยื่นขอจดทะเบียนต่อนายทะเบียนคือขั้นตอนที่ 1 มากกว่านะคะ เนื่องจากนายทะเบียนจะตรวจเอกสารคำขอจดทะเบียนที่นำมายื่นนั้น ว่ามีความถูกต้องตรงตามที่ยื่นไว้ทางอินเทอร์เน็ตหรือไม่ค่ะ ส่วนข้อมูลเอกสารหลักฐานที่ต้องใช้ในการจดทะเบียนนะคะ มีดังนี้ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะก็เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมเอกสารนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
เออเนี่ยฉันก็สนใจเหมือนกันนะเพราะว่ามีลูกค้ามาติดต่อให้ฉันอะส่งดอกไม้อะออกต่างประเทศ ฉันต้องทำยังไง
ไปจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนกันเนี่ยค่ะทำธุรกิจด้วยกันค่ะ
ห้างหุ้นส่วนคืออะไรอะคะ
อืมนั่นน่ะสิคะห้างหุ้นส่วนคืออะไร
ห้างหุ้นส่วนอะเหรอก็คือกิจการที่มีคนทำสองคนขึ้น
เนี่ยค่ะ มาเธอมา น่าจะเป็นสร้อย
สถานที่ที่ใช้เป็นที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ ข้อจำกัดในการใช้อำนาจของหุ้นส่วนผู้จัดการและการจัดทำบัญชี
ถ้ายังไงถ้าน้องสนใจทำธุรกิจ
อ๋อเชิญนั่งตรงนี้ก่อนได้เลยค่ะ
ไม่ทันแล้วเนี่ย
เพราะว่าน่าจะเอามาเพิ่มนะ เพิ่มก็ดีนะ
ปีนี้เราขายได้ดีมากๆเลยเนาะ
ใช่ เราต้องเอามาเพิ่มแล้วแหละ
ทำไมลูกค้าไม่เดินเข้ามา
ก็กดพอนี่เป็นฉากๆไปดิ
เอาเหรอ